สวัสดีครับ กระผมนายภูริพัฒน์ พดาวัน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้กระผมจะพาไปรู้จักกับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ไปชมกันเลยครับ
โรงเรียนสหธาตุศึกษาได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยอาศัยหอประชุมโรงเรียนสหธาตุสามัคคี บำเพ็ญพิทยาคารเป็นห้องเรียน และมีครูใหญ่โรงเรียนสหธาตุสามัคคี คือนายลีพดาวัน รักษาการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวจำนวน สาม ห้องเรียน จำนวน หนึ่ง หลัง สร้างในที่ดินของกรมป่าไม้ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ มีครูอาจารย์ได้รับการบรรจุแต่งตั้งจากกรมสามัญศึกษาจำนวน สาม ราย โดยมีนายนำชัยอภิรักษ์มนตรี รักษาการแทนครูใหญ่ หลังจากนั้นโรงเรียนได้พัฒนาเรื่อยมา และเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ได้แต่งตั้งนายเสกสรร ยุพาส มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสหธาตุศึกษา จนถึงปัจจุบัน
ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน พระธาตุบรรจุคติพจน์ของโรงเรียน อักษรย่อ ส จุด พ จุด ส จุด คติพจน์ประจำโรงเรียน เรียนเก่ง เคร่งจรรยา กีฬาเยี่ยม ปรัชญา ทันโต เสฏโฐ มนุสเสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐยิ่งในหมู่คณะ สีประจำโรงเรียน แสดฟ้า สีแสด หมายถึง ความเฉียบแหลม สีฟ้า หมายถึง ความรอบรู้ ปัญญา อัตลักษณ์โรงเรียน ทักทาย ไหว้สวย เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์งาม นามสหธาตุศึกษา คุณธรรมอัตลักษณ์ รับผิดชอบ สามัคคี มีจิตสาธารณะ วิสัยทัศน์ สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามศาสตร์พระราชา
โรงเรียนสหธาตุศึกษาตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ สาม บ้านธาตุกลาง ตำบลสหธาตุ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนสหธาตุศึกษา มี สาม ตำบล คือ ตำบลสหธาตุ ตำบลค้อทอง และตำบลสร้างถ่อ โรงเรียนในพื้นที่บริการมีจำนวน หก โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนสหธาตุสามัคคี สอง โรงเรียนบ้านค้อทอง สาม โรงเรียนบ้านหัวทุ่งประชาสรรค์ สี่ โรงเรียนชุมชนกลางแก้งส้มป่อย ห้า โรงเรียนบ้านหนองหล่มหนองเสื่อมใต้ หก โรงเรียนบ้านหนองเสื่อม ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ม หนึ่ง จำนวน สี่สิบสาม คน ม สอง จำนวน สี่สิบเอ็ด คน ม สาม จำนวน สามสิบสี่ คน ม สี่ จำนวน ยี่สิบห้า คน ม ห้า จำนวน สิบเจ็ด คน และ ม หก จำนวน ยี่สิบหก คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ดังนี้ หนึ่ง นายเสกสรร ยุพาส ผู้อำนวยการโรงเรียนสหธาตุศึกษา สอง นายจิโรจน์ คำแฝง รองผู้อำนวยการ สาม นางอำพร กิ่งแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน สี่ นายวุฒิไกร กิ่งแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป ห้า นายจักรีบุญประสิทธิ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล หก นางสาวนุจรีต้องสู้ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ เจ็ด นายรณชัยกลั่นความดี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ แปด นางอัญชลีรักษาศรี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา เก้า นางสุภาวีศรีโท หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สิบ นางสาววนันรัตน์ศรีด้วง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สิบเอ็ด นางสาวธิดาหาริตะวัน หัวหน้างานทะเบียนนักเรียน สิบสอง นางสาววชิราภรณ์สมโภชพงศ์ หัวหน้างานห้องสมุด สิบสาม นายอภิสิทธิ์เชิดชู หัวหน้างานวัดผลและเทียบโอนผลการเรียน สิบสี่ นางสาวโสภาวิไลวรรณ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สิบห้า นางสาวขวัญชนกสุมมาศ พนักงานราชการ สิบหก นางสาวพิชยนาถดีการกล ครูอัตราจ้าง สิบเจ็ด นางสาวโชติการใสแสง ครูธุรการ สิบแปด นายภัทรดลสมบุตร ครูอัตราจ้าง สิบเก้า นายอาทิตย์สูงโคตร ครูอัตราจ้าง ยี่สิบ นางสาวณัฐการสมบัติ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ยี่สิบเอ็ด นางสาวหทัยพัฒน์วันเพ็ญ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ยี่สิบสอง นางสมใจบุญอุ้ม แม่บ้าน ยี่สิบสาม นายสมรผดาวัน นักการภารโรง
ผู้อำนวยการเสกสรร ยุพาส ผู้อำนวยการโรงเรียนสหธาตุศึกษา พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน พร้อมที่จะผลักดันและเติมเต็มให้นักเรียนทุกคน พัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป กระผม นายภูริพัฒน์ พราวัน ขอขอบคุณครับ